น้องหมูน้องหมู
ป๊าป๋าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นแม่หมีเป็นพวงเพชร
Bienchen summ herum.
โบราณ
Ei, wir tun dir nicht so leide, flieg nur aus in Wald und Heide.
มิมี่วิทารัตน์ป๊าป๊าคะ
Summ, summ,
พ่อหมีเป็นเด่นแม่หมีเป็นพวงเพชร
Bienchen summ herum.
สวัสดีบ๊อบจ้าแม่ลำพันไง
Summ, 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 summ.
มิมี่กับป๊าป๊าข้าพันจ้าที่เป็นธนาคารกับวิทารัตน์ไง
Such in Blumen, such in Blümchen, dir ein Tröpfchen, dir ein Krümchen, summ, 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 Bienchen summ herum.
ตอนนี้พวกเราลิงจังเราจะมันจะเราพายังไง
Sing hinter Fliegen, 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 fliegen.
ล้อจังไปแล้ว
Summ, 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 summ,
ได้ยินเสียงมินตี้
Bienchen summ herum. Kehre heim mit reicher Habe, bau uns manche volle Wabe. Summ, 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 Bienchen summ herum.
พิงกี้ตีครีนิสัย
Blümchen, dir ein Tröpfchen, dir ein Krümchen, summ, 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 Bienchen summ herum.
พิงกี้ตีครีร้องเพลงตกน้ำอยู่ในความ
Sing hinter Fliegen, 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 fliegen nach.
โดนแอบถ่ายกระต่าย
Summ, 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 dir ein Krümchen, summ, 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 Bienchen summ herum. Sing hinter Fliegen, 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 fliegen nach.
เล่นเออต้องโกรธเออในพี่บิ๊ก
Summ, summ, summ,
บอกว่า
summ, summ, summ,
โดนแอบถ่าย
Bienchen summ herum. Kehre heim mit reicher Habe, bau uns manche volle Wabe. Summ, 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 Bienchen summ herum, dir ein Krümchen, summ, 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 Bienchen summ herum.
และซินเดอเรลล่าเป็น
Sing hinter Fliegen, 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 fliegen.
ป๊าป๋าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นแม่หมีเป็นพวงเพชรมิมี่วิทารัตน์ป๊าป๊าคะ
Summ, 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 Bienchen summ herum. Kehre heim mit reicher Habe, bau uns manche volle Wabe. Summ, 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 Bienchen summ herum.
มีสายรุ้งมีเสียงเพลง
เห็นไหมจูจูติดกิฟต์ดอกไม้สีชมพูสวยจัง น่ารักจัง
What's wrong with it?
In Blümchen, dir ein Tröpfchen, dir ein Krönchen,
อันนี้พี่นายง่าย ถ้าแบบนี้หมายเลข12เฟสถูกต้อง
Bienchen
ป๊าป๋าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นแม่หมีนี่พวงเทง่าย
Sing hinter Fliegen, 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 fliegen nach. Summ, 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 Bienchen summ herum, kehre heim mit reicher Habe,
Secret Diary สวยจัง น่ารักจัง
Summ, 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 Bienchen summ
ตอนความทรงจำของจูจู โรซ่า และลิลลี่ นี่พี่นานี่นุ้นี่อูพิมพ์ให้ 15 16 19 นี่วันนี้เฟนนี่ช่วยด้วยกันโนสแกลพี่บานี่
In Blümchen, dir ein Tröpfchen, dir ein Krönchen,
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
summ, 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 Bienchen summ herum. Sing hinter Fliegen, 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 fliegen nach. Summ, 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 Bienchen summ herum, kehre heim mit reicher Habe, baut uns manche volle Wabe.
เธอเห็นจะหัวเราะตรงไหนเลย หัวเราะเห็นจูจูไร อ้าวนี่พี่พลอยไง อยู่นี่นะจ๊ะ
การข้ามเด็กผู้หญิง
มิตติ้นรักเฮลโลแคก็ไมเคิล
การข้ามเด็กผู้หญิง ปิงกี้ดินรีเป็นมางูอยู่เดี๋ยวนี้นะพี่เจเป็นที่บริฟ
อ้าวนี่พลอย ทำไมหน้าตาเหมือนกับเปียก
ไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก
เพอร์เฟกมากๆสอนชายกับชนะภา
เบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย ไดโนเสาร์ทั้งสามตื่นแต่เช้าไปเที่ยวสวนสัตว์เสริม อยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่เดี๋ยวนี้นะ ไดโนเสาร์ทั้งสามเป็น
โป๊บนางเป็ดอินดี้และล่าแพรวา
เสียงวัว เวกับเวเจกาตนเวกับเวเจกาตนอยู่เดี๋ยวนี้นะ นายเขาลงที่ว่าต้อง
นี่นี่วุฒอันนี้พี่นายหมูก้าไง อันนี้ Promthep ง่าย
เบบี้บุ๊ก นี่เป็นหมายสิ รีบ เป็นอาตน หมี เป็นหมี ไม่อยากกิน
สารพระเป็นหญิงอาทิยาโบลนัส วุฒิพระเป็นตัวรู้นี่นั้นที่ว่าถูกต้อง
ไม่ไว้กับ
แพทนาอันนี้ผ่ายง่ายเผยก็ เสกคาถาวิเศษ
ไปไหน
ไม้เท้าวิเศษของฉัน
Kehre heim, du reicher Habe, bau uns manche Volle Farbe, summ, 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 Bienchen summ herum, summ, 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 Bienchen summ herum. Bei den Heiligchristgeschenken wollen wir auf dein Gedenken, summ, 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 Bienchen summ herum, summ, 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 Bienchen summ herum. Wenn wir mit dem Wachswurz Pfeffernuss und Honigkuchen, summ, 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 Bienchen summ herum.
โอ้หล่อเลยล่ะเดี๋ยวโดนมวยตี เอา ศึกราชันแผ่นดินเดือด บัลลังก์ ศึกรักศึกชิงกุ๊กเทวดา What's the make นามิดาคุงตามหาสาวๆกัน นามิดาคุงร้องไห้เหมือนสายวร
พวกจูจูใส่ชุดนับรองสวยจังเหมือนสาวน้อยเวทมนต์แปลงร่าง
ไอ้ไฟผูกกาดีเก็บได้วะยะ What's the make นามิดาคุงตามหาสาวกันเกเรกิกเน็ตน่ารัก
เทพธิดาแห่งแฟชั่น
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นี่อะไรนี่นี่สารพัดยาน
อาจจะเหมือนกับเคป๊อปผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักเหมือนเบบี้มอนสเตอร์
เด็กผู้ชายน่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์วิ่งหนีอยู่ที่นะ
ป๊าป๋าแพนด้า อันนี้เด็กชายซะจ๋า
no no อยู่ นายาทวิสทำมากับวันนี้ว่าซับยะ
เบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ตี
เบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้จัดการเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
เดี๋ยวบาร์บี้ว่าเบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย
บีเจ โคลาเบเวฟ เบบี้บ๊อบ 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 ช้างเป็นเหมยเซงริฟ หมีแพนด้า
เตรียมตัวรับความชาย ซันซิลไดมอนด์ชาย
ชีโร่เป็นรถปันๆแล้ว
นวดไวผู้ชายแค่ลูบผมก็ชายทันที 5 เท่า ให้ผมชายวิ้ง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 
39 พศกรระลึก
BJ Baby Bob Riff นอนหลับไม่น่ารัก ทำแบบนี้เหมือนกับเวฟกับเหมยเซงกับอาตอนเปียก Baby Erection Best of Funny Baby Scared of Toys เด็กกลัวตุ๊กตาทารก น้องร้องแล้วนะ แม่อุ้มให้ ตุ๊กตาทารกร้องไห้ จับไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกัดเอา คนบีบตุ๊กตาทารก ตุ๊กตาหลอกเด็กนี่นา ตุ๊กตาทารกจับไม่ได้เดี๋ยวมันจะกัด เด็ก สิ่งที่กลัว ตุ๊กตาทารก ไม่งั้นตุ๊กตาอ้าปากกินเด็ก ดูเหมือนธนพรตีชนภัยอย่างแรง ดูเหมือน กับเป็นแคนดี้รักแก่นตีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง เกิดอะไรขึ้นล่ะ โมย่ากอดตุ๊กตาเบบีเจ็ค โมย่าปากจูหน้าเศร้า หน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์เปียก เบบีเจ็คเด็กโกรธ เด็กอ้าปาก ตุ๊กตาอ้าปากไม่น่ารักเลย ทำเหมือนกับเกาะฟรุตตี้บาโมซัมเปียก เบบีเจ็คเหมือนม้าอ้าปาก โมย่าปากจูหน้าเศร้าร้องเพลงเสียงนกฮูกหน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์เปียบ โมย่าเสียงเศร้าหน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์เปียบอยู่นี่อ้าวเดี๋ยวดูอย่าไปแกอี เอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธโอเรนเองกี้การ์ตูนเอิร์ธทำแบบนี้เหมือนกับเป็นพี่บิ๊กเปียบนี่พีกี้เบสกินีอิเลสเดเรล่าเบผู้ชายมาผู้หญิงถ่ายตะมุตะมิ กล่อมตุ๊กตาเบบีเจ็คเด็กร้องไห้งงแงเป็นเกาะฟรุตตี้บาโมซัมทำแบบนี้เหมือนกับเป็นดิวเปียบ เมื่อกี้โมย่าปาจูหน้าเศร้าร้องเพลงเสียงนกฮูกโมย่าเสียงเศร้าเสียงนกฮูกเหมือนสายวรพัฒน์เปียบอยู่นี่หน้าตาคล้ายๆอะไรนี่ว่าไม่ใช่ เออต้องกอดเออเป็นพี่บิ๊กนี่พิงกี้เบสซี่และซินเดอเรลล่าเบสผู้ชายมองผู้หญิงหันตะมุตะมิ โมย่ายืนทำเอวหน้าเศร้าหน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์เปียบใบหน้าของโมย่าหน้าเศร้าหน้าเหมือนสารวรพัฒน์เปียบหน้าตาคล้ายๆสุดนักเรียนทำเอวยิ้มเปียบเย้ดีใจโซอาสิบห้าที่สีเขียวอันนั้นที่เรายังไม่แค่อีอันนี้ตัวสีส้มแล้ว เออส้มโกรธเออโอเรนเองกี้การ์ตูนเออทำแบบนี้เหมือนพี่บิ๊กเปียบเออละลายไหมทำแบบนี้ทันพี่กี้เบสกินีอินและซินเดอเรลล่าเบสผู้ชายมองถึงผู้หญิงไม่ทัน ไอ้เป็นกูเสทำแบบนี้ทาย22วรการ Promthep แล้ว เรนโบว์ดัชพาราสไปรส์ทายยี่ห้าน้ำ Rarity disgusted on her eyes by ยิ สโนแมนที่แสนชื่นบานไปไม่ได้ เดี๋ยวโดนซานตาคลอสก็จะตีเอา สามีตีตรา What's the make สาวน้อยฮอนเจนฟองกันกับ นี่เกิดอะไรขึ้น ได้แล้วลูอิสเขาบอกว่าดีว่าต้องยัง โป๊กไข่เจียว เป็ดสุกิจแซ่จ๋า ไลล่าไข่ดาว รัฐภูมิแซ่ลี โป๊กวีไลล่าอ๋อเหรอเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ โป๊กน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแม่ว่าแกแต่งตัวใจหญิงกันจังเลยต้องแต่ง ตัวไม่สวยเหมือนผู้หญิงจะบอกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะตีเอาผิวผู้หญิงจะบอกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะตีเอา การ snowman ที่แสนชื่อบานไปไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนซานตาคลอสก็จะตีเอา
ส่งให้เพื่อนๆดู ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู ให้คนอื่นดูด้วยได้ไหมคะ
เกมแต่งตัวเจ้าหญิงกับแม่มด การ snowman ที่แสนชื่อบานไม่ได้ การ snowman ที่แสนชื่อบานไปไม่ได้เลยการ snowman ที่แสนชื่อบานไปไม่ได้